สวัสดีค่ะ อินนนทบุรี
ครูขอเริ่มต้นกับการเช็คชื่อนักเรียนก่อนเลย วันนี้เช็คชื่อเนี่ยอยากจะให้เช็คชื่อแบบว่าไม่ธรรมดา เพราะเราไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว วันนี้ใครอยากจะ present ว่าตัวเองอยู่จังหวัดไหน แบบไหนให้ present ความเป็นตัวตนออกมา
สวัสดีค่ะ อินนนทบุรี
เราต้องอวดความเป็นของดีในถิ่นที่มาของเราซะหน่อย
เป็นนนทบุรีค่ะ ของดีคือเกาะเกร็ด รู้จักปะล่ะ
เกาะเกร็ด
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านอาหาร มีปั้นดินเผา
เ
เกาะเกร็ดดุจสวงสวรรค์ อยู่กันมาหลายร้อยปี เกาะเกร็ดนั้นมีของดีที่พวกเรามีเรื่องบอกเล่าขาน
ไปครับ
คนนี้มาเก๋
ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี
แต่เก๋นะชอบ
อาจจะเป็น feel น้ำในหูไม่เท่ากัน
มีโอกาสมงไหมครับปีนี้
มีโอกาสงง
ไม่มงนะงง
แต่งง
ฮะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
สาวชาวเหนือมาทั้งทีเกมของเราก็คือเกมใบ้คำภาษาเหนือ
ไหน
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 1 1 2 3 4 5หมดเวลาฮะ
โอ้ my god แป๊บนึงนะ
อะ
เห็น ไม่เริ่มไม่เหมือนละ
อย่าเพิ่ง ต้องตอบอันนี้หมดเวลาต้องตอบแล้วฮะ
โอเคตอบเลยนะ
ตอบเลยฮะ
เพนกวิน
เมื่อกี้ยืนนับเวลาตรงนี้เลย จำได้เลยว่าช้าง
ช้าง
ขอเปลี่ยน เพนกวิน
ถามจริง
เพนกวิน
เพราะรูปนี้เลยที่ทำให้เราเปลี่ยน
ไม่รูปนั้น
นี่คือคำศัพท์ของคุณ อินพร้อมนะ 1 1 2 3 4 5โอเคพิงกี้พร้อมนะ พิงกี้ต้องทายเป็น ภาษาเหนือคำศัพท์ภาษาเหนือถ้าพร้อมแล้วหันมาฮะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาต้องพูดแล้วฮะ
ลูกออส
ลูกออส ภาษาเหนือก็คือเรียกลูกออสเลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Baby frog ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ตอบว่า
ลูกออสค่ะ
ลูกออสโอเคเราย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย5 วินาทีนะฮะและนี่คือคำเฉลยของเรานะฮะกับรูปนี้เป็นรูปของ บะฟักแก้ว
บะฟักแก้ว
คืออะไรฮะ
น่าจะเป็นลูกฟัก
บะฟักแก้วคืออะไร
feel แบบลูกฟักอะ
ลูกฟักเนาะก็เป็นดูเป็นฟักไหม
ฟัก
กาฟิล
ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงมากไม่น่าเชื่อแต่คนที่พาให้ผิดเพี้ยนก็คือ อิน
คือ
หนูไปเติมหนวดจากไหนลูก
นี่แป๊บนึงนะไม่ต้องเติมหนวดเขาก็ไม่รู้
แล้วว่าวาดออกมาไม่ใช่เหมือนแมวนะ
เหมือนอะไรฮะ
ปลาปลากระเป้า
หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
พี่นุ้ยค่ะ
ฮะ
คือหนูไม่อยากให้หัวหน้าทีมต้องมาแปดเปื้อนเพราะว่าพวกหนูขอรับเพียง
5 6 คน
เท่านั้น
หัวหน้าทีมยังต้องโดนอยู่ไหม
ไม่โดนครับ
ไม่ต้อง
เห็นไหมลูกๆเขารักฉัน
ตอนนี้ถ้าดูหนังจีนเจ้าแม่กวนอิมลอยมาแล้วนะ ในเมื่อพวกเจ้าเป็นคนดี ข้าจะมอบพลังวิเศษให้กับพวกเจ้า
อันนี้ให้เป็นหนังจีนใช่ไหม
หนังจีน
ถ้าเป็นละครคุณธรรมจะเป็นอย่างนี้
ต้องเป็นเป็น
พวกเธอทำถูกแล้วล่ะ เพราะวันนี้ ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย
โอเคโดนทั้งทีมนะฮะ
โอ้ย
3
2 1ลงโทษ เอาล่ะ ใครที่รู้สึกตัวว่าโดนเยอะนะฮะให้พิจารณาตัวเองว่าเพื่อนอาจจะมีปัญหากับเรา
คือหนูไม่อยากให้หัวหน้าทีมต้องมาแปดเปื้อนเพราะว่าพวกหนู
เกิดมาแล้วหนึ่งชีวิตก็ใช้มันไปคุ้มสู้ไปถึงที่สุด ด้วยสองมือ ด้วยสองตา ที่ฟ้าได้มอบให้ฉันมาเจอคนเราใจถึงก็ถึงใจ นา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 